กล่าวว่าสวัสดีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับมาสู่เกม Seven Days to Die เกมที่คุ้นเคยสำหรับคนดูช่องนี้นะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะทุกคนอาจจะจำได้ก็ได้แค่อาจจะจำได้นะเพราะว่าผมไม่ได้อ่านมานานแล้วช่วงนี้แบบเสียงไม่ค่อยดีไงเสียงเพิ่งกลับมาเหมือนเดิมเออซึ่งว่าวันนี้ก็คือคืนแดงเดือดนั่นเองดูซิว่า zombie มันจะมาเยอะขนาดไหนก็เชียวระหว่างเราจะฆ่า zombie หมดหรือ zombie มันจะพังบ้านเราก่อนงั้นเราก็มาดูกันเลยดีกว่าโอเคไป โอเคตอนนี้เราก็แค่รอเวลาอย่างเดียวนะฮะซึ่งว่าก็เหลือเวลาไม่กี่สิบนาทีเท่านั้น มันจะเริ่มคืนแดงเดือดตอนประมาณสี่ทุ่มนะฮะโอเคงั้นเรามารอเลยเวลากันเลยดีกว่าตอนนี้เราก็สันทยาไปก่อนซึ่งว่าถ้าถามว่าผมเอาปืนมาจากไหนเยอะแยะทั้งที่ผมหาปืนไม่เจอนะฮะคือตอนที่ผมวิ่งหนีมาจากพาร์ทเนี่ยวิ่งหนีมาจากไอ้ตึกนั้นแหละเออวิ่งมาที่ที่ขายของใช่ไหมแล้วผมก็ไปดูที่ที่เขาขายปืนอ่ะเออแล้วปรากฏเข้าไปเนี่ยผมเข้าไปเจอปืนพกเลเวลสามแล้วก็ปืน snipe นะฮะแล้วก็ไปซื้อกระสุนเพิ่มเติมมานิดหน่อยแล้วก็ที่สำคัญผมไปเจอโต๊ะ craft มาโอ้โหผมไม่ต้องไปเสียเวลา craft เองแล้วนะฮะซึ่งว่าการ craft โต๊ะ craft นี่มันยากพอสมควรเลยแล้วก็ปืนพวกนี้อีกปืนเนี่ยหาโคตรยากเลยแต่ซึ่งว่าผมโชคดีมากที่ได้ปืนพกเลเวลสามมาซึ่งว่ามันก็แรงพอสมควรเลยนะฮะอีกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น zombie มันก็จะโหมกระหน่ำมาที่บ้านผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคแล้วซึ่งว่าหลังจากที่ผมจบคืนแดงเดือดครั้งเนี้ยผมจะทำการย้ายบ้านไปด่วนเลยนะฮะเพราะว่าดูจากรูปทรงของบ้านผมเนี่ยไม่น่าจะรอดนะเพราะว่าแบบเสามันดูโคงเคงโคงเคงมาแปดดูรั้วบ้านดิยังทำมาจากไม้อยู่เลยแล้วก็ไอ้ตรงบ้านหลังเนี้ยเห็นปะเนี่ยเอ เนี่ยไอ้กำแพงบ้านเนี่ยมันเป็นแค่แบบสังกะสีบางๆนะซึ่งว่ามันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากเลยซึ่งว่าการที่ zombie บุกครั้งนี้บ้านผมอาจจะพังก็ได้นะฮะโอเคอีกแค่ ไม่กี่วินาทีอีกแค่ไม่กี่นาที zombie ก็จะบุกมาแล้วมาตั้งรับกันเลยดีกว่าแล้วผมก็ได้ทำการปิดทางตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่า zombie ถ้าจำไม่ผิดมันจะปีนบันไดได้ใช่ไหมเออมันปีนบันไดได้อะไรผมก็ทำการอัปเกรดสังกะสีตรงนี้มันคงทนถึงระดับที่ มันก็หนึ่งพันเท่าเดิมนี่หว่าอะไรวะสงสัยน่าจะแบบหลายรอบไงพังสามรอบมั้งผมอัพไปสามทีไง มันจะมากันแล้วทุกคนมันจะมากันแล้วอีกแค่ไม่กี่นาทีหนึ่งนาทีได้มั้งเนี่ย มันจะมาแล้วมันจะมาทางไหนบ้างวะเนี่ยมันน่าเดาว่ามันน่าจะมาทุกมุมเลยนะฮะเออมันน่าจะมาเยอะพอสมควรเลยคืนแรกมันอาจจะไม่ปล่อยเราไปไว้ก็ได้ โอ้โหมันเยอะจริงด้วยโอ้โหทุกคนเห็นเปล่าสี่ตัวห้าตัวเอ้ามาจากไหนกันเยอะวะ อืมอืมอืม อ่าโอ้โหแหลกมาก ไม่เคยแหลกอะไรขนาดนี้มาก่อน อ่ะ ยิงไม่โดนเลยอ่ะเอ้าโดนด้วยผมผมต้องผมต้องถอยห่างจากตรงนี้เดี๋ยวมันพังเสาผมเละแน่ โชคดีบ้านผมมีระเบิดนะฮะซึ่งว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนตั้งระเบิดนะฮะซึ่งว่าบ้านหลังนี้มันก็มีระเบิดอยู่แล้วซึ่งว่ามันก็คุ้มพอสมควรเลย ไอ้โอ้ยโอ้ยิงไม่โดน ไอ้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอ้ยเอ้ย อืมอืมไหนลองใช้ไรเฟิลบ้างสิ อืมโอ้โหเขายิงเข้าโค้งหัวใจเลยล้มเลย เฮ้ยนั่นไงท่านผู้ชมเห็นป่ะผมบอกแล้วว่ารั้วเนี่ยมันบางมากเลยนะมันตีรั้วผมแตกหมดเลยอะ ยิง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  ไอ้ยา แม่คลิกขวาก็ไม่ดีผม ช่วงนี้ผมไปซื้อเมาส์ใหม่ไม่ได้นะฮะ เมาส์เลยไม่ดีเลย ผมกดแรงไปหน่อย เมาส์เลยแบบเกิดอาการขัดข้องนิดหน่อย แล้วช่วงนี้แบบโควิดมันอะไรแพร่กระจายเงี้ยเลยออกไปข้างนอกไม่ได้ แถวบ้านผมนี่อันตรายมากเลยนะฮะ บินบุรีเนี่ย แต่ก็ไม่อันตรายถึงขั้นนั้นหรอกนะฮะ อืม เอ้ย ยิงไม่โดนเลยนี่ ไอ้ เฮ้ย โอ้โห แต่อย่างน้อยมีถุงทองดำมาสองถุงเนี่ย เฮ้ย ดีอยู่เว้ย ทุกคนดูดิ มันไปยุเยะในบ้านผมแล้วอ่ะ เอ้า แล้วผมจะยิงพวกคุณยังไงเนี่ย คุณมายืนแอบอยู่ตรงเนี้ย แปลว่าผมต้องอ้อมใช่ไหม เฮ้ย เกือบตก เกือบตก อืม เรียบร้อย ขอบคุณเหยียบระเบิดให้ อืม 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 โอ้โห ยิงไม่โดนสักนัดเลย ยิงสามนัดนี่แบบเฉียวนัดยิงเป้าให้ ไหน อยู่ไหนอีก อยู่ฝั่งนู้นปะวะ นั่นไงจริงด้วย มันอออะไรฝั่งนี้วะเนี่ย โอ้โห อืม ยิง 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 ไม่โดนสักตัวเลย อ้าว เมื่อกี้ผมยิงโดนไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่โดนวะ อืม ไอ้ โอ้ เอ้ย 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 เนี่ยท่านผู้ชมเห็นป่ะ ผมยิงโดนแล้วเมื่อกี้มันไม่ล้มอะ อะไรวะ เดี๋ยวผมตาฝาดมันน่าจะล้มเองก็ได้ อ้าย กระสุนแปดร้อยกว่านัด โอ้โห เหลือประมาณเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดนัดแล้วผมใช้เปลืองขนาดนั้นเชียว อืม โอเค ถุงทอง drop หนึ่งอัน บอกว่าผม โอ้ drop เยอะเลย โอ้โห ผมว่าคุ้มแน่ ครั้งนี้คุ้มแน่นอนครับท่านผู้ชม คราวนี้ผมอาจจะได้แบบปืนเลเวลหกก็ได้นะ เออ แค่เดาก่อนนะ อาจจะได้ของเลเวลหกก็ได้ ซึ่งว่าผมเนี่ยอยากได้ของเลเวลหก แล้วพวกคุณมากลัวกันตรงนี้นะ ผมก็ยิงไม่ตายสักตัวเลย โอ้ อืม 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 โอ้ drop อีกถุงนึงแล้ว เอ๊ะ เอ้โอ้ย อืม มา มา มาเลย ไม่กลัวแล้ว ปืนกูมีเยอะมาก ไม่ใช่ปืนนี่ ลูกกระสุนผมมีเยอะมาก ตรงนี้ก็เอาไปอีกนัดนึง อืม เดี๋ยวบอกว่า drop ถุงทองเยอะมากตรงนี้ ตรงนี้ drop ถุงทองเยอะมาก ไปดูข้างหน้าก่อน รู้สึกว่าข้างหน้านี่น่าจะโหดกระหน่ำเหมือนกันนะฮะ เอาข้างหน้า ข้างหน้าเงียบเลยครับทุกคน ข้างๆอ่ะ แปลว่ามาข้างหลัง มันแปลว่ามันแบบมาทีละทิศแน่เลย มันมาข้างหลังละ อยู่ในบ้านวะ น่าอยู่ในบ้านอะไรมั้งดูจากเสียงแต่เราไม่ควรไปยุ่งกับมันนะฮะตอนนี้เพราะว่าการที่เราลงไปมันจะเป็นการเสี่ยงอย่างมาก เพราะว่าข้างล่างแล้วนั่นมีเยอะน่าดูเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะรักษาตัวอยู่ข้างบนดีกว่า มันไปไหนกันหมดวะ หรือหมด wave หรอ หมด wave หรอ หมดแล้วจังวะ แหมก็ง่าย อ้าว ชิบหายแล้วมันมาจากตรงไหนกันวะเนี่ย เรียบร้อย นัดเดียว อ่า อืม หัวแตก ยิงซ้ำมีนัดนึง แม่ชิลจริงๆ คืนแรกเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ซึ่งว่าผมก็ไม่อยากลองของนะฮะ ผมกลัว อี เอ็กซ์ พี ที่ผมเก็บมาตลอดชีวิตเนี่ย มันจะหายไปนะ เห็นป่ะ ไอ้แถบ ไอ้แถบม่วงๆข้างล่างตรงอุปกรณ์ผมนะ นั่นแหละคือแถบ อี เอ็กซ์ พี ของผมนะฮะ ถ้าผมตายเมื่อไหร่แถบนั้นกลายเป็นสีแดงครับ ผมต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี ใหม่ ซึ่งว่าผมก็ขี้เกียจเก็บแล้วไงแบบ แหมแทนให้ อี เอ็กซ์ พี หายธรรมดาไม่ได้ ต้องให้ผมชดเชยด้วยนะ ต้องหามาชดเชยถึงเก็บ อี เอ็กซ์ พี ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรเลยนะฮะ โอเค จังหวะนี้เรามานับถุงทองกันดีกว่า ตรงนี้มีสองถุง ตรงนี้ก็มีอีกกี่ถุงเนี่ยสี่ถุงเลยเหรอเยอะมากโอ้โห เอ้าเมื่อกี้ท้องฟ้ามันมืดแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมกลับมาแดงอีกครั้งหนึ่งแล้ววะ ตรงไหนดีวะ ไอ้ผมลงมาตรงนี้ก่อนก็ได้ อืม โอเค ต่อไปก็จะโดดไปตรงนั้น มา เงียบเลยเว้ย เฮ้ยทุกคนเงียบเลยว่ะ ไม่มี zombie สักตัวเลย เอ้ย คืนแรกสบายจริงๆไม่มีตัวอะไรเลย พูดเรียกตีนเลยนะ อ่าซึ่งว่ามันน่าจะหมดเวฟแล้วนะฮะซึ่งว่าถุงทองเนี่ยผมจะเอาไว้เปิดดูตอนเช้าไงลุ้นๆหน่อยเผื่ออาจจะได้ของดีซึ่งว่าผมว่าอยากเปิดตอนนี้มันไม่ลุ้นไงสำหรับคืนแรกนี้ก็เป็นผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะเนื่องจากว่า zombie ไม่โผล่มาสักตัวเลยโผล่มาแค่เวฟแรกแล้วก็หายหมดเลยจังหวะนี้เราก็น่าจะเคลียร์ของบนบ้านแล้วก็เตรียมย้ายบ้านได้แล้วนะฮะซึ่งว่าผมไม่อยากเหยียบตรงนี้เลยผมเห็นพวก zombie เหยียบแล้วมันระเบิดกันอ่ะ เอ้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 ยิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนขึ้นฟ้ามาเลยมาเลยอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับ อ้าวหมดฤทธิ์เดชแล้วหรอพวกเองนี่นะกระจอกจริง ผมนี่เก่งจริงๆเนี่ยมีการชมตัวเองเลยนะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันน่าจะแห่มาเยอะเลยนะฮะถ้าผมพูดอย่างเงี้ย โอ้ รู้สึกกระตุกแปลกๆนะเมื่อกี้ อย่านะอย่านะ อย่านะผมพูดเล่นนะผมขอโทษนะผมพูดเล่นนะครับผมพูดเล่นนะครับขอโทษครับขอโทษครับอย่ามากันนะอย่ามากันนะบ้านหลังนี้ผมว่าผมน่าจะย้ายมาบ้านหลังนี้นะเพราะว่ามันดูทรงเนี่ยแบบใหญ่มโหฬารไงเออแต่มันไม่ถึงขั้นมโหฬารหรอกมันดูแข็งแรงอ่ะเออง่ายๆมันดูแข็งแรงอ่ะโอเคเดี๋ยวหลังจากเราจบคืนแดงเดือดเดี๋ยวเราลองมาสำรวจบ้านหลังนี้กันนะฮะก่อนปิดคลิป เดินไปเคลียร์ของที่บ้านเราก่อนนะฮะ ลองดูดูพื้นกันเผื่อมีระเบิดเดี๋ยวเหยียบระเบิดเหมือนพวก zombie อีก ตายกันละนาวเลย มีระเบิดปะไม่มีนะอึ๊บ อ่ะแล้วผมโดนแล้ววะอ๋อโดนรั้วตกใจหมดเป็นหนึ่งเข้าไปในบ้าน รู้สึกว่าเสียง zombie มาในบ้านเยอะนะฮะตอนแรก อยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันนะ อ่ารู้สึกว่ามันออกไปหมดแล้วนะฮะผมว่าที่ผมได้ยินเสียงจากด้านล่างมันน่าจะมาจากใต้ดินแน่เลยแต่ซึ่งว่ามันขึ้นไปไม่ได้มันก็คงเดินออกไปหมดแล้วนะฮะแต่วันนี้ออกไปข้างนอกดีกว่าเสียงมันมาเยอะ เอ้ยนึกว่า zombie โอ้โหแท่งปูน ปิดรั้วก่อนมันกระโดดขึ้นมาข้างในข้างในอีกอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะฮะคือ ที่ผมเอาพวก red dot แล้วก็ไอ้เลเซอร์มันติดอย่างเงี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดเลเซอร์ให้ดู อ่ะเลเซอร์มันเปิดยังไงนี่ไงเลเซอร์ใช่ปะวะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเลเซอร์มันเปิดยังไงแต่ที่รู้เนี่ยผมแต่งปืนไปเมื่อตะกี้นะฮะเพราะว่าแบบ การที่เราแต่งปืนมันจะเสริมสร้างความแรงให้ปืนเราเป็นอย่างมากเลยนะอย่างเช่นปืนพกผมเนี่ยผมเสริม red dot red dot แล้วก็เลเซอร์ไปนะฮะเพื่อเพิ่มความแรงแล้วก็ความแม่นในการยิงนะแล้วก็เวลาผมจะย้ายบ้านเนี่ยผมจะขนย้ายของเฉพาะที่มันจำเป็นเท่านั้นนะฮะอย่างเช่นโต๊ะ craft ของเราแล้วก็เหล็กกระสุนอะไรอย่างนี้นะฮะสิ่งที่จำเป็นแล้วก็พวกอาหารต่างๆแล้วก็ยาต่างๆนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมากโอเคเราก็จะมีแบบของที่จะย้ายไปบางส่วนนะเราจะไม่ขนไปหมดเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะตอนนี้มันน่าจะแบบนิ่งแล้วล่ะ ล่ะคงไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามันใกล้เวลาตีสี่ที่จะหมดคืนแดงเดือดแล้วนะฮะซึ่งว่าตีสี่ของเกมนี้คือการเริ่มวันใหม่นะฮะ เออซึ่งว่าเราจะได้เปิดถุงทองกันสักทีนะฮะรอมานานแล้วโอเคงั้นเราไปเปิดถุงทองเลยดีกว่าเพราะว่าดูจากลักษณะมันไม่มีอะไรแล้วล่ะไม่โผล่มาสักตัวเลยหลังจากที่เรากำจัด wave แรกไปแล้วอ่ะมันก็ไม่โผล่มาอีกเลยนะฮะสงสัยกลัวปืนพกของผมวะแบบเปิดมาแบบมึงก็มีปืนพกเลยเหรอวันแรกเนี่ยแต่คนอื่นที่ผมดูดูมาอย่างเช่นนัก cast เกมอื่นๆนะฮะเปิดมาเขาไม่ปืนแบบดีๆนะฮะอย่างผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยมีแค่ปืนพกธรรมดา โคตรเศร้าเลยทำไมคนอื่นก็โชคดีจังวะอืมมาหนึ่งรอตีสี่รอรอตีสี่กัน ลุ้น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  อ่าตีสี่แล้วทำการค้นกระเป๋าทองโอ้ย drop อะไรวะเนี่ย drop แค่น้ำกระสุน อ่ะโอ้มีเงินเหรออันนี้ขายได้เนี่ยไอ้เงินนี้ขายได้ราคาดีพอสมควรเลยเนี่ยแบบสี่ร้อยอันเนี่ยขายได้หกร้อยกว่าบาทอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นว่าไอ้หกร้อยยี่สิบห้าบาทขายได้เยอะมากเลยนะซึ่งว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่าไอ้เงินนี้ไม่จำเป็นนะผมเก็บมาเป็นแบบสองพันกว่าใบมั้งแล้วย่อยเป็นกระดาษอ่ะก็เสียดายอ่ะพอมาเห็นเงี้ยเสียดายมาก โอ้โหถ้าตอนนั้นผมขายไปผมแบบรวยแบบรวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วอ่ะอ๋อเห็นแล้วสดชื่นมาเริ่มเลย อะไรอ่ะอ๋อหนังสือ shotgun อ่ะเก็บไว้เลเวลสามอืมดีอยู่ อันนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่จำเป็นนะย่อยทิ้ง อันนี้อ๋ออาหารอาหารได้ได้ได้ไม่ว่าไม่ว่ากัน อย่าบอกนะว่าไม่มีปืน drop เลยถุงทองปกติมันต้องมีของดี drop ไม่ใช่เหรอวะแต่นี่มัน drop แค่อาหารกระสุนน่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าเรายังเหลือความหวังอย่างหนึ่งนั่นคือการค้นบ้านหลังนั้นเองซึ่งว่าบ้านหลังนั้นมันอาจจะมีกล่องเหล็กซ่อนอยู่ได้กล่องเหล็กที่มีปืนอยู่ข้างในอ่ะเออโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วก็เตรียมพร้อมไปบ้านนู้นกันนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเก็บของก่อนโอเคฮะในที่สุดแล้วก็ได้ทำการย้ายของสำคัญมาในกล่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งว่าแบบผมขี้เกียจมาย้าย part หน้าไงเดี๋ยวมันยุ่งยากผมเลยย้ายมาสะพานนี้เลยตอนนี้เราก็ต้องมองหาบ้านสวยๆไปก่อนสักหลังนึงไม่ต้องสวยดิหาบ้านที่มันแบบดูแข็งแรงแข็งแรงถ้าสวยไม่ไหวหรอกถ้าสวยไม่แข็งแรงแน่นอนซึ่งว่าบ้านที่เราจะไปดูคือบ้านหลังนี้นะฮะต้องไปดูนะฮะว่ามันจะอยู่ได้หรือเปล่าแล้วซึ่งว่าของที่มันจำเป็นจำเป็นจริงๆที่ผมมาใส่ในนี้ก็จะมีจำพวกเอ่อลูกกระสุนยาโต๊ะครับแล้วก็เหล็กนานาชนิดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะฮะโอเคเราไปบ้านหลังนู้นกันเลยดีกว่าอืมผมว่าผมไม่กระดูกหักนะโอเคไม่หักจริงวะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงจากไหนอ่ะเสียงจากไหนอ่ะแล้วเมื่อกี้เสียงจากไหนวะเสียงแมวมาขู่เฉยเลยโอเคช่างเถอะไปก่อนไม่เชี่ย ตกใจหมดมาจากไหนวะฮะโอเคครับทุกคนเรามาบุกบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่าดูซิมีของอะไรซ่อนอยู่ข้างในปะจ๊ะ เข้าทางหน้าต่าง step เดิมนะฮะช่องเราไม่เข้าทางประตูฮะเข้าทางหน้าต่างเหมือนโจรฮะใช่ผมคือโจร โจรที่แบบปล้นของดีไปให้ของคนจนน่ะ อะไรวะผมพูดอะไรของผมเนี่ยช่างมันเถอะโอเคเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะฮะซึ่งว่าผมเข้าทางประตูดีๆไม่เป็นหรอกต้องเข้าทางนี้เข้ามาก็รูดของเขาแล้ว ย่อยช้าย่อยช้าอะไรไม่จำเป็นก็ย่อยไปก่อน เฮ้ยเอาไมบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ทำหลุมศพให้กระทิงด้วยเหรอวะ เออน่าสนใจดีเว้ยแต่บ้านหลังนี้ดูแข็งแรงดีเว้ยน่าอยู่อ่ะ เก็บของกัน อย่าบอกนะว่าผมเคยเข้ามาในบ้านหลังนี้ก่อนแล้วอะ แน่ แน่ ใช่ครับทุกคน ผมเคยเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วถือว่ามีการสำรวจนะฮะถือว่าบ้านหลังนี้อาจจะมีของดีอยู่ก็ได้นะ คือผมยังไม่เคยมาสำรวจวะแล้วมันของบางชั้นผมไม่สำรวจเลย เออ โอเคงั้นเราก็ทำการดูก่อนนะฮะเผื่อเรายังไม่ค้นของไปทั่วไง อ่าเข้ามาในห้องนี้ เอ๊ะเอ๊ะมีใครซ่อนอยู่เปล่าแต่ผมว่าน่าจะเคลียร์ zombie ในบ้านหลังนี้หมดแล้วมั้งให้เดานะ เออน่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ ผมน่าจะยึดบ้านหลังนี้เป็นบ้านของตัวเองเลยนะฮะดูจากลักษณะมันน่าอยู่มากเลยอะ แล้วมันดูแบบมีความแข็งแรงเลยบ้านฐานแต่เสียดายที่บ้านมันแบบทำมาจากไม้นะถ้าทำมาจากปูนแบบ อือหือคือดี แบบอยู่เนี่ยแบบอยู่อย่างปลอดภัยไม่ใช่บ้านหลังนู้นน่ะเป็นเศษเหล็กนะฮะแต่บ้านหลังนี้ก็ไม้ก็ใช่ได้ไม่แย่ ดูซิว่าข้างบนบ้านน่าอยู่หรือเปล่าน่าอยู่ผมก็จะย้ายอยู่ทันทีเลยนะฮะต้องใช้เทคนิคการปลากัวขั้นสุดลุย สูงตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเอา อ๋อลืมไปว่าผมมี skill แบบ parkour เนี่ยว่ะสามารถโดดสูงได้เลย โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดูจากลักษณะแน่นอนเลยผมเคยมาแล้วเพราะว่าผมคุ้นกับรูตรงนี้เหลือเกินนะเพราะว่ารูข้างนี้ มันมีของอยู่ข้างในเต็มตัวเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยทุกคนมันมาจากไหนทุกคนเห็นปะเฮ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยมันอยู่ตรงนี้เหรอหรือไงวะ เฮ้ย เฮ้ยตกใจนะเนี่ย แป๊บนึงนะผมหาบ้านเหรอหาบ้านที่มันเหมาะที่อยู่จริงๆเพราะตรงนี้รู้สึกว่ามันจะแบบ ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะ ผมอยากได้บ้านแบบข้างบนเป็นพื้นที่เรียบๆนะฮะโดยที่ไม่มีพวกเนี้ยผมขี้เกียจเคลียร์ซึ่งว่าการเคลียร์บ้านแต่ละหลังนี่มันนานมากเพราะว่า ไอ้นี่มันแบบมีแต่อันแบบอึดๆทั้งนั้นเลยแล้วผมต้องใช้เวลาทุบนานแน่นอนถ้าผมใช้ขวานไอ้เนี่ยขุดเนี่ยย้ายดีกว่าไม่เอาไม่อยู่บ้านหลังนี้ มันหาบ้านที่มันควรจะอยู่จริงๆแบบพื้นที่กว้างๆหน่อยแล้วผมขี้เกียจสร้างบ้านเองด้วยไงถ้าสร้างบ้านเองมันต้องเสียทรัพยากรเยอะพอสมควรเลยนะฮะมันสไลด์ลงอ่ะโอ้ย หาพื้นที่เหมาะๆหาพื้นที่เหมาะๆเออหรือผมจะไปอยู่ที่ตึกไปที่ผมแบบไปยึดเมื่อ part ที่แล้วที่ผมแบบไปค้นของเมื่อ part ที่แล้วอ่ะเออตึกนั้นก็น่าสนใจนะ เออเออทำไมผมเพิ่งคิดได้วะย้ายไปตึกนั้นดีกว่าเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนโอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์ของจากบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ผมก็ทำการเดินมาขายของตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมขี้เกียจเดินมาจากบ้านหลังนู้นไงเพราะว่าบ้านมันไกลมากเลยอ่ะผมพยายามหาบ้านที่มันใกล้ตรงนี้แล้วนะแบบที่มันแข็งแรงแข็งแรงหน่อยแต่ซึ่งว่ามันก็ไม่มีเลยไงเออผมแบบจ้องเดินมาขายของก่อน อืม อืมลุงนี่ก็ได้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะได้เดินมาหาลุงอย่างเงี้ยเพราะบ้านผมอยู่ไกลมากเลยตอนนี้ผมขี้เกียจเดินมาแล้วแหละโอเคเพราะฉะนั้นลุงมาเสียตังค์ให้ผมก่อนเลยกันผมจะขายของให้ลุงเยอะๆเลย เอาไปเลยลุงพันสองไหนดูซิวันนี้ลุงมีอะไรขายบ้างวะ กระสุนแมกนัมเหรอเนี่ยฮะกระสุนนี้เนี่ยกระสุนนี่ถือว่าหายากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมต้องเก็บสะสมไว้แต่ตอนหลังๆเกมมันก็อาจจะหาง่ายแล้วล่ะเออไหนดูซิมีของอะไรเอก ไม้ไม้เจ็ดร้อยอันหกร้อยสามสิบบาทได้ได้ได้มันถือว่าไม่แพงมากเท่าไหร่เก็บไว้ผมไม่ขี้เกียจขุดเอง ขี้เกียจตัดดิไม่ได้ขี้เกียจขุดอะไรวะเนี่ยดูเหมือนว่าลุงเขาจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเดินไปบ้านหลังนั้นกันเลยดีกว่า อืมแต่ซึ่งว่า part ต่อไปเนี่ยผมการันตีเลยผมต้องสร้างจักรยานให้ได้เออแทนที่จะบอกว่าสร้างมอไซค์ให้ได้ถ้าสร้างมอไซค์ให้ได้มันจะดูดีกว่าเยอะเลยนะแต่อันนี้สร้างจักรยานให้ได้คือผมต้องการจะสื่ออะไรวะแบบสร้างก็สร้างนะทีก็สร้างมอไซค์ไปเลยดิเออโอเคเป้าหมายของเราคือบ้านหลังนี้นะฮะ อ้ายเดินไปดีกว่าณตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านหลังผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไม่ถือว่าเป็นบ้านนี่หว่าเออถือว่าแบบจะมาอยู่อาศัยเฉยๆไงหรือว่าบ้านผมก็ไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหน่อยนะครับเพราะว่าทรงแล้วมันสูงเกินไปผมจะได้แบบที่มันเตี้ยๆแต่ดูมีความแข็งแรงแล้วก็เรียบๆอ่ะโอเคผมจะขอตัวขึ้นไปก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ย มันเก็บไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสูงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ในที่สุดผมก็ถึงชั้นได้ หนึ่งเอาบอกนี้ออกรู้สึกไม่ปลอดภัย อืม เก็บไม้ โอเคฮะเป็นไงล่ะฮะท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าบนนี้มันเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์พอสมควรเลยเออเห็นไหมพื้นที่กว้างถ้าเราเคลียร์ของนี่ออกนิดหน่อยก็ดีแล้วล่ะ เออหรือเราอยู่แค่ชั้นนี้พอฮะท่านผู้ชมเพราะผมเนี่ยขี้เกียจเดินขึ้นชั้นนู้นอะไรมันสูงเกินไปอ่ะ เดี๋ยวผมขออุดรูนี่ก่อนผม ไม่ชอบเลยเห็นอะไรอย่างนี้เออเราแค่ตัดสะพานตรงนี้ออกไปก็จบแล้วใช่ไหมทุกคนเนี่ยตัดออกไปเลยปุ๊บมันก็ได้มันก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วไอ้ตรงนี้อยากจะเป็นสไปเดอร์แมนจะได้ไม่ต้องต่อตัวขึ้นไป ตัดบทดื้อๆเลย ไปเฉย โอ้โหทุกคน อย่าล่วงใส่ระเบิดนะอย่าล่วงใส่ระเบิด โอ้โหผมต้องใช้วิชาโอลิมปิกของผมเหรอกระโดดข้าม เป็นมาริโอเซียวกู แป๊บนึงผมต้องพยายามอุดรูไว้ก่อนนะ อ้าอ้าอ้าถ้าสะพานขาดไม่ต้องอุดก็ได้นี่หว่า แต่สะพานมันไม่ขาดอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าผมแบบมีระเบิดไดนาไมต์ที่สามารถแบบซึ่งว่าไอ้ระเบิดไดนาไมต์นี้ผมก็บอกเมื่อ part ที่แล้วแหละว่าระเบิดนี้เป็นระเบิดที่แรงโคตรๆเลยนะฮะซึ่งสามารถระเบิดอิฐตรงนี้แบบแหลกกระจุยได้เลยอะโอเคเราก็จะทำการอุดรูตรงนี้ไว้ชั่วคราวกันฮะแค่ชั่วคราวประมาณอุดสักขั้นหนึ่งอ่ะอุดสักขั้นหนึ่งปั๊บ ปั๊บโอเคนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็จะทำการยึดชั้นนี้เป็นบ้านของเราเลยนะฮะซึ่งว่าคือแดงเดือดนะไอ้ zombie พวกนั้นมันก็จะลงไปใต้อาคารของเราซึ่งว่ามันก็ไม่สามารถพังใต้อาคารของเราหมดอยู่ดีนะฮะซึ่งว่าใต้อาคารของเรานี่มันแบบมีความแข็งแรงมากถ้าไม่เชื่อท่านผู้ชมลองย้อนดูไปเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะซึ่งว่าแต่ละเสานี่คือเสาอิฐทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ใช่แบบเศษเหล็กธรรมดาเหมือนไอ้บ้านหลังนู้นของผมน่ะตรงไหนวะตรงไหนวะช่างมันเถอะผมหาไม่เจอแล้วล่ะอ่าอยู่ไหนวะ โอเคโต๊ะครับโต๊ะครับบ้างตรงไหนดีอะ วางตรงนี้ดีกว่า เออเอาผมจะวางตรงนี้ไม่ใช่หรอมาตรงนี้ทำไมเนี่ย อ่ะแล้วก็วางกองไป แล้วก็สร้างกลอง อืมไม่อยากเห็นก้อนโปรเทคเลย วางไว้ตรงนี้ด้วย โอเค ณตอนนี้เราก็ทำการวางพื้นที่สีเขียวของเราไปที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งว่าพื้นที่ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์พอสมควรเลยนะฮะดูดิมีแต่วิวดีๆไม่เหมือนบ้านหลังนู้นที่วิวโคตรต่ำเลยมีอะไรก็ไม่รู้มีแต่บ้านพังๆซึ่งว่าตรงนี้เราสามารถมองได้ทั่วเลยนะฮะว่าตรงไหนมี zombie บ้างหรือไม่มีบ้างเออไม่เหมือนบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นมันแบบมันเตี้ยไงมองไม่สะดวกแต่ซึ่งว่าบ้านหลังนี้ถ้าคืนแดงเดือดมาเมื่อไหร่ก็นะชิวๆอ่ะแบบ พอหมดคืนแดงเดือดปุ๊บเราก็แค่ลงไปด้านล่าง zombie มันก็ไม่วิ่งแล้วใช่ป่ะเราก็ทำการเก็บทีละตัวทีละตัวทีละตัวง่ายสบายเลยไม่ต้องแบบคอยโดนวิ่งไล่กวด โอเคงั้นผมก็ขอจบเกม seven Days to Die ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถึงจบแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะแต่สำหรับวันนี้ก็ถือว่ามันพอสมควรเลยนะฮะสำหรับคืนแดงเดือดของผมแต่ซึ่งว่ามันมาน้อยไปหน่อยถ้ามันมาเยอะกว่านี้นะมันแน่นอนเสียดายกระสุนนี่ไงเตรียมไว้ตั้งเยอะแยะโอ้โหซื้อมาตั้งเยอะแยะแต่ไม่มากันเลยมาแค่ไม่กี่ตัวแล้วก็หายไปแล้วอ่ะแต่ก็ สามารถเพิ่มความมันในร่างกายผมได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับบ้านใหม่ของผมก็ถือว่าใหญ่แล้วก็กว้างพอสมควรเลยนะฮะซึ่งว่ามีพื้นที่เหมาะสมแล้วก็พื้นที่บรรยากาศข้างนอกนี่แบบอุดมสมบูรณ์พอสมควรเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรในคลิปหน้าเนี่ยก็สามารถบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูเลยแต่ซึ่งว่าผมก็จะขับจักรยานอยู่ดีแหละนะแล้วก็เสริมๆที่ทุกคนบอกเนี่ยโอเคผมไปจริงๆบ๊ายบายทุกคน